อ้าวมาต่อกันใน EP ที่ 3 นะครับ เป็นตัวอย่างที่ 2 นะ อันเนี้ยก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องระบบจำนวนเหมือนกัน แต่เป็นคำถามที่ยากขึ้นนะ ยากกว่าตัวอย่างที่ 1 นะครับ มาดูกันเลย เขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้ทำเครื่องหมายถูกทำเครื่องหมายผิดนะครับ โอเคนะ มาก่อนอื่นน้องๆต้องดู EP ที่ 1 มาแล้วนะฮะต้องแบ่งแยกระบบจำนวนในสมองได้อย่างรวดเร็ว ข้อ 1 0 เป็นจำนวนเต็มบวกใช่หรือไม่ อยากจะไกด์ว่าให้น้องๆไปลองทำให้ครบแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีคิดเหตุและผล ข้อ 1 0 ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกครับ ผิด เพราะว่า 0 เป็นอะไร 0 เป็นจำนวนเต็ม 0 จำได้ไหมเป็นเซตจำกัดมีสมาชิกตัวเดียว ข้อ 2 square root -9 ยกกำลัง2เป็นจำนวนเต็มลบนี่ไงนี่ไง ถ้าใครเนี่ยที่บอกว่าอ๋อ square root a กำลัง2ได้ a เนี่ยอันนี้ผิดนะครับน้องๆผิดนะผิดนะผิดนะ อันนี้ใช้ไม่ได้แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเขียนให้ถูกคืออย่างนี้ครับ นะฮะอันนี้ถูกคือถอด square root ออกมาถ้าเป็นรากคู่รากที่2รากที่4รากที่6ถ้ามันลงตัวถอดออกมาต้องติดแอปไว้ก่อนฉะนั้นถอดออกมายังไงก็ต้องเป็นบวกเห็นไหม เป็นบวกเห็นไหมไม่มีทางออกมาเป็นลบหรอก นะครับวิธีคิดที่ถูกต้องของข้อนี้เอาแบบง่ายๆเลยก็คือว่า square root แล้วก็ลบ9ยกกำลัง2เนี่ยน้องๆทำให้เป็นรูปอย่างง่ายดีกว่าคือ81แล้วถอด root 81ได้9เห็นไหม เป็นจำนวนเต็มบวกเป็นจำนวนนับเป็นจำนวนตรรกยะ ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มลบ เขาพูดผิด นะครับเข้าใจนะถอด square root ไม่เกี่ยวกับเครื่องหมายข้างหน้านะฮะเอาแค่ตัว square root เนี่ย ถอดมาเนี่ยต้องเป็นบวกเสมอ ไปทำความเข้าใจอยู่ในเรื่องของเลขยกกำลังเดี๋ยวไว้ครูก็ไปสอนอีกบทหนึ่งมันคนละบทกันอันนั้นไปเจาะลึก ข้อ3ครับ 3.2 เขาเรียก 3.253 429 429 ซ้ำตรงไหนซ้ำอ่าน2รอบนะครับ เป็นจำนวนตรรกยะด้วยความที่เป็นทศนิยมซ้ำอย่างชัดเจน ซ้ำเป็นตรรกยะแน่ๆข้อนี้ถูกครับ เห็นไหมถ้าใครจำแผนผังระบบจำนวนไม่ได้พินาศนะครับพังเละเพราะฉะนั้นไปจำมาให้ได้ก่อนนะครับข้อ4 0ส่วนพายเป็นจำนวนจริง ถามก่อนครับ0ส่วนพายหาค่าได้ไหม ไม่รู้จะมีใครแอบตอบครูก๊อบว่าหาค่าไม่ได้หรือเปล่านะ ถ้า0อยู่ข้างบนเขาเรียกว่า0เป็นตัวตั้ง อย่างนี้หาค่าได้นะ0ส่วนพายได้อะไร0ส่วนพาย เท่ากับ0นะครับ0เป็นตัวตั้งหารด้วยอะไรก็ได้0 0เป็นจำนวนจริง ถูกต้อง แต่ไอ้ที่หาไม่ได้คืออะไร พายส่วน0เนี่ยหาค่าไม่ได้นะไอ้ที่หาไม่ได้คือแบบนี้คือ0อยู่ข้างล่างนะครับไม่ใช่0อยู่ข้างบนมันคนละแบบกันเนาะ นะเรียนไปมันก็จะมีมึนๆบ้างแหละนะฮะเบลอๆนะฮะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันมี0 เข้าใจเนอะครูก๊อบเคยเจอมาไงนะเคยเจอน้องๆตอบมาแบบนี้ก็เลยจุดนี้มันไม่น่าเป็นอะไรมากเนอะแต่ก็ เป็นห่วงฮะไม่อยากให้พลาดดังนั้นข้อ5น้องๆตอบได้ไหม น้องดูข้อ5นี่พายส่วน0เป็นอตรรกยะไหม น้องๆครับพายส่วน0หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้จะรู้ได้ไงว่าเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะ มันไม่ใช่จำนวนจริงซะด้วยซ้ำมันไม่ใช่จำนวนเชิงซ้อนซะด้วยซ้ำ มันไม่ใช่จำนวนที่เราจะเอามาศึกษาซะด้วยซ้ำปล่อยมันไป เพราะฉะนั้นพายส่วน0หาค่าไม่ได้ไม่ใช่ตรรกยะ ไม่ใช่อตรรกยะ ไม่ใช่จำนวนจริง ข้อนี้ถามว่าเป็นอตรรกยะใช่ไหมไม่ใช่ครับผิด นะ อะไรที่หารด้วย0เนี่ยพวก1ส่วน0 2ส่วน0ลบ7ส่วน0ลบ 0.2 ส่วน0ใช้ไม่ได้ทั้งสิ้นหาค่าไม่ได้รวดเลย นะครับ ค่ามันมากมายมหาศาลจนไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่กันแน่นะก็ปล่อยไปเลยนะครับน้องๆก็ไม่ต้องไปขุดคุยมันอีกเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยทำไมมันหารด้วยศูนย์แล้วมันไม่ได้อันนั้นปล่อยให้คนที่เขามีความรักในคณิตศาสตร์จริงๆเขาไปขุดคุยว่าทำไม จึงหารด้วยศูนย์ไม่ได้ แต่ตอนนี้เนาะ เอาคะแนนก่อน <laughs> สอบเอาคะแนนมานะ มาดูข้อที่6นะครับ 1.010 010 001 เป็นตรรกยะใช่หรือไม่น้องๆครับข้อนี้มันเป็นทศนิยมแบบไหน บางคนกำลังดูอยู่เฮ้ยมันซ้ำไหมมันลูปไหม <laughs> มันคือทศนิยมรู้จบนะครับ เข้าใจปะมันไม่มีเลขต่อไปอะเพราะฉะนั้นน้องไม่ต้องหาลูปมันเป็นแค่ทศนิยมรู้จบซึ่งมันเป็นตรรกยะอยู่แล้วนะครับข้อนี้ถูก เป็นทศนิยมรู้จบเห็นไหมวิเคราะห์ยากหน่อยนะยากกว่าตอนที่แล้วว่ายากกว่าตัวอย่างที่แล้วนะฮะ ข้อ7นะครับ 6.202 202 220 นี่ฮะ202 202 แล้วก็220มันลูปไหมฮะ มันลูปไหมหรือมันยังไง20เขาเรียกอะไรมีเลข2มีเลข0แล้วก็ จะดูความซ้ำยังไงฮะ 0 2 มันก็ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมข้อนี้ บางทีเนี่ยเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้จุด3จุดเนี่ยมันหมายถึงไปต่ออีกนะไม่จบและที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรฮะมันใช่มันมีลูปไหมมันมีเลข2 1ตัวมีเลข2 2ตัวมีเลข2 3ตัวน้องๆเห็นปะ ถัดไปพอมันมี0เนี่ยมันก็จะเป็นเลข2 4ตัวถูกปะนี่มันเป็นเรื่องของอะไรนะมันเหมือนเป็นแบบรูปอะนะเป็นแบบรูปที่มันจะมี ความวนเวียนที่ไม่รู้จบและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน้องๆไม่สามารถระบุได้ว่าลูปของการซ้ำมันคือแค่ไหน ถูกปะ เราบอกไม่ได้ว่าลูปของการซ้ำคือแค่ไหนเพราะฉะนั้นจำนวนนี้เป็นจำนวนที่เป็นทศนิยม ไม่รู้จบ แล้วก็ไม่ซ้ำด้วย เราบอกลูปซ้ำไม่ได้ ฉะนั้นถามว่าถ้าไม่จบไม่ซ้ำเป็นตรรกยะได้ไหมเป็นไม่ได้ ไม่จบไม่ซ้ำต้องเป็นอตรรกยะถูกไหมฮะ จำนวนนี้มันเป็นจำนวนที่เหมือนจะเอามาหลอกเราว่าเอ้ยมันเป็นทศนิยมแบบนี้ซ้ำไม่ซ้ำอะไร นะครับ ก็พิจารณาให้ดีๆแล้วกันต่อมา ข้อ8โหยาวมากเลย <laughs> นะครับข้อ8 0.797797 797 นี่ฮะอันนี้มันมีลูปการซ้ำชัดเจนเห็นไหม797จริงๆแล้วมันคือ 0797797 ซ้ำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้มันเป็นทศนิยมรู้จบไม่ใช่รู้จบมันเป็นทศนิยมซ้ำความที่มันเป็นทศนิยมซ้ำมันจะต้องเป็นตรรกยะแต่เขาบอกว่าเป็นอตรรกยะเขาผิดนะเขาพูดผิดนะ เข้าใจไหมครับ นะฮะตรงนี้ก็คือต้องมีสติมีสมาธิมากๆเลยในการแบ่งแยกชนิดของจำนวน ผ่านนะ ไปดูข้อ9กัน1ลบรูท3ไม่เป็นจำนวนจริงผิด ผิดเพราะอะไรเพราะว่า1ลบรูท3เป็นจำนวนอตรรกยะ ซึ่งนับเป็นจำนวนจริงใช่ไหม ถูกไหมฮะจำนวนเนี่ยมันคือจริงใช่ไหมแล้วมันก็จะแบ่งเป็นอะไรอตรรกยะกับตรรกยะใช่ไหมฮะและไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นรูท3นะมันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งอตรรกยะไปลบกัน1นะ1ลบด้วยรูท3ก็ยังคงเป็นอตรรกยะซึ่งเป็นจำนวนจริงชนิดหนึ่ง ข้อ10นะครับ64ส่วน9เนี่ยเอาจริงๆมันถอด square root ได้เนาะ8 8 64 3 3 9มันคือ8ส่วน3เป็นเศษส่วนที่ ส่วนกับเศษเป็นจำนวนเต็มจึงนับเป็นตรรกยะได้ข้อนี้ถูก 11 ครับ ถ้า a สามารถเขียนอยู่ในรูปทศนิยมซ้ำแล้ว a เป็นจำนวนตรรกยะ ใช่หรือไม่ สิ่งนี้นะฮะลักษณะคำถามแบบนี้น้องๆต้องลองพยายาม หาข้อขัดแย้ง หาข้อโต้แย้ง นะมันมีทศนิยมซ้ำแบบไหนที่เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ มีปะ เอาครูก๊อบสรุปให้ก็ได้ ถ้าใครอยากคิดหยุดวิดีโอ นะฮะ สรุปให้ไม่มี เพราะว่าเงื่อนไขการเป็นทศนิยมซ้ำนั้นหมายความว่า ทุกจำนวนที่เขียนเป็นทศนิยมซ้ำได้มันมาจากเศษส่วน นะฮะมาจากเศษส่วนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นทศนิยมซ้ำได้มันก็เป็นเศษส่วนมาก่อน เป็นเศษส่วนก็แปลว่าเป็นตรรกยะ ข้อนี้ถูกนะครับ ถ้า a สามารถเขียนเป็นทศนิยมซ้ำแล้ว a เป็นตรรกยะถูกครับ นะไม่ได้ยกตัวอย่างให้ดูละเอียดเนาะ ลองไปหาอ่านเอาไหมพวก 0.9 ซ้ำอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ มันก็คือเท่าไหร่ จำไม่ได้ละ 0.93 มันมีวิธีพิสูจน์ใช่ไหม 0.99999 อะไรบวกกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เขียนเป็นเศษส่วนได้อะไรส่วน9ส่วน9ครูก็นึกไม่ออกละลืม ชิ่งนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้ามันเขียนเป็นทศนิยมซ้ำได้มันก็เป็นเศษส่วนได้นั่นแหละนะครับ ก็เป็นตรรกยะ ต่อมาข้อ 12 นะครับ มีจำนวนจริง x ที่ใส่ square root x บวก1แล้วจะเท่ากับลบ1นะ ข้อนี้เนี่ยมันต้องกลับไปดู ข้อก่อนหน้านี้ที่ครูก๊อบบอกว่า เวลาเราหาค่า square root เนี่ยออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นบวกหรือไม่ก็เป็น0แค่นั้น แต่มันจะมาเป็นลบเนี่ยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก้อนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นบวกเท่านั้นหรือไม่ก็เป็น0ต่ำสุดคือ0แต่ข้อนี้เขาบอกว่ามันจะมี x อยู่บางตัวที่ใส่ลงไปแล้ว ได้ลบ1คือติดลบอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มีจำนวนจริง ที่ใส่ลงไปแล้วออกมาได้ลบ1แต่ถามว่ามีจำนวนจินตภาพไหมไม่รู้ยังไม่ได้คิด นะครับ ไม่แน่ แต่จำนวนจริงมีไหมฮะ มีที่ใส่ลงไปใน square root ถอดออกมาแล้วได้ลบไหมคำตอบคือไม่มีครับ นะข้อนี้ไม่มี ก็เลยตอบว่าเป็นเท็จนะครับ ข้อนี้ผิด ต่อมา ข้อ 13เมื่อ x เป็นจำนวนจริงใดๆแล้ว square root x กำลังสองได้ absolute x absolutely yes ถูกแน่นอนนะครับ ข้อนี้มันคือนิยามโดยแท้จริงครูก๊อบยกตัวอย่างให้ อันนี้มันสำคัญนะ เดี๋ยวน้องๆจะต้องเจอบ่อยๆ เช่น square root 3กำลัง2จะได้ค่าสมบูรณ์ของ 3 แล้วตอบ 3 square root ลบ6กำลัง2จะได้ค่าสมบูรณ์ของลบ6และตอบ6นะครับ square root ลบ1กำลัง 4 จริงๆแล้วไม่ต้องกำลัง 4 ก็ได้เนาะลบ1ยกกำลัง2ก็พอ มันก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของลบแล้วตอบเป็น 1 คือมันจะออกมาเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือนิยามขั้นพื้นฐานของการถอด square root จำให้มั่นจำให้ดีนะ ตัวนี้จำให้มั่นจำให้ดีได้ใช้แน่นอน โอเคนะฮะ ถูกต้องข้อ 13 ถูกต้อง ถ้า x เป็นจำนวนจริงใด ๆ แล้ว square root ของ x กำลังสองจะได้ค่าสมบูรณ์ของ x เอาความรู้ข้อ 13 มาตอบข้อ 14 ฮะ square root a ลบ b กำลังสองเท่ากับ absolute a ลบ b ไม่ว่า a b เป็นจำนวนจริงใด ๆ เราแค่เอาก้อนนี้มาใช้แล้วเปลี่ยน x เป็น a ลบ b มันก็ยังคงเป็นสมบัติข้อเดิมที่เป็นจริงนะครับ เข้าใจไหม ab เป็นจำนวนจริงใด ๆ ก็ได้ น้องๆลองไปแทนเลขดูก็ได้ มันจริงหมดแหละนะครับ มันก็คือเป็นวิธีการเอานิยาม 3 ดาวตัวนี้มาเปลี่ยน x เป็นอะไรก็ได้ นี่แหละคือกลยุทธ์ในการออกข้อสอบ เขาจะเอานิยามพื้นฐานตรงนี้ที่น้องๆจำเป็นตัวๆจำหน้าตาว่าเป็น x แต่เอามาปรับเปลี่ยน x เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ ในทางคณิตศาสตร์ เขามองเป็นตำแหน่ง เขาไม่ได้มองเป็น x เข้าใจไหม เขามองมันเป็นภาพอะเป็นภาพว่าถ้า x ตัวนี้หน้าตาเปลี่ยนไปเป็นอะไร มันก็เปลี่ยนตามกัน และมันยังอยู่ในฟอร์มเดิม มันก็ยังถูกต้องอยู่นะครับ โอเคนะฮะ ก็เป็นการหยิบนิยามมาถามซ้ำลองเปลี่ยนลูกเล่นดูนิดหนึ่ง ต่อมาข้อ 15 นะครับ เอาละข้อนี้ลงรายละเอียดนิดนึง มีจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 9 เขียนเส้นจำนวนเลยครับน้องๆจำนวนเต็มเนี่ยเรามักจะนึกถึง 0 ใช่ไหม1 2 ไปใช่ปะไปถึงเลข 9 แล้วก็มีเลยไปอีกก็คือ 10 11 แต่เขาบอกว่าจำนวนเต็มที่มากสุดแต่น้อยกว่า 9 มันก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกปะใช่ไหมจำนวนเต็มเนี่ยมันมีเต็มบวกเต็มลบเต็ม0ใช่ปะไอ้เต็มลบไม่ต้องพูดถึงหรอกมันน้อยกว่าเยอะเลย แต่เอาจำนวนเต็มที่เยอะๆแต่ไม่เกิน 9 มันก็คือเลข 8 มีไหมนี่มันคือเลข 8 นั่นเอง ข้อนี้ถูก เข้าใจปะอีกทีหนึ่งเขาบอกว่ามีจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 9 ก็ยึดเอา 9 เป็นหลัก แล้วเลขที่เป็นจำนวนเต็มเยอะๆแต่ไม่เกิน 9 คืออะไร ก็คือเลข 8 มีนะครับคำตอบคือมีและคือเลข 8 ข้อ 16 นะครับ มีจำนวนตรรกยะที่มากที่สุด ที่น้อยกว่า 9 เอาละ ตรรกยะแปลว่าอะไรนะฮะน้องๆ ตรรกยะแปลว่าเศษส่วนใช่ไหม ตรรกยะแปลว่าเศษส่วนแล้วก็ ก็ไม่ได้บอกนี่ว่า เท่าไหร่ยังไง ใช่ไหมฮะเขาไม่ได้มีเงื่อนไขเลยเขาบอกแค่ว่า จำนวนตรรกยะ ที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 9อ่ะ สมมุติว่าตรงนี้คือ 8 เลข 8 เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มแต่เขาใช้คำว่าตรรกยะคือมันละเอียดกว่าจำนวนเต็มก็ได้เป็นทศนิยมก็ได้เป็นเศษส่วนก็ได้ สมมุติครูก๊อบนับ ตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยมี 8.9 แล้วนี่คือจำนวนตรรกยะ ที่มากใช่ไหม แล้วยังไม่ถึง 9 แต่ถามว่า เขาต้องการมากที่สุดอ่ะ งั้น ขยับเข้ามาหน่อยเป็น 8.99 <laughs> โอเคไหม น้องๆก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ งั้นมันก็จะมีที่มากกว่านี้อีกนิดนึงนะ 8.999 ถูกป่ะ ถูกป่ะขยับไปเรื่อยๆแต่ถึง 9 ไหม ไม่ถึง มีเข้าไปอีกไหมขออีกก็ 9999 เริ่มเห็นแววหรือยังฮะ เริ่มเห็นแววว่ามันจะจองเวรจองกรรมไม่จบไม่สิ้น มันจะมีเลขที่เยอะกว่าตัวนี้แต่ไม่ถึง 9 มีมากขึ้นเรื่อยๆมันจะละเอียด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 ลงไปเรื่อยๆ 8.99999 8.999999 ไปเรื่อยๆคำถามคือบอกได้ไหม ว่าเยอะที่สุด คือตัวไหน 9 กี่ตัวมันถึงจะเยอะสุด 8.9999 เนี่ย 9 ข้างหลังเนี่ยกี่ตัวมันถึงจะเรียกว่าเยอะที่สุดที่ไม่เกิน 9 บอกได้ไหม เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าจำนวนตรรกยะซึ่งมากสุดแต่น้อยกว่า 9 อ่ะ มันบอกไม่ได้ว่าเลขอะไรกันแน่เพราะว่าครูก๊อบสามารถที่จะให้เลข 9 เยอะกว่าน้องๆนึกขึ้นมาได้ 1 ตัวทุกครั้งแล้วน้องๆก็จะสามารถบอก 8.999 ที่เยอะกว่าครูก๊อบได้อีก 1 ตัวทุกครั้งถูกปะเพราะฉะนั้นมันสรุปไม่ได้หาไม่ได้ไม่มีฮะ ไม่มีครับเขาบอกว่ามีอ่ะคำตอบคือไม่มี ไม่มีเลขที่เป็นตรรกยะซึ่งมากสุด และยังไม่เกิน 9 เลขที่มากสุดบอกไม่ได้เพราะมันจะละเอียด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 ลงไปเรื่อยๆโอเคไหม ค่อยๆตั้งสตินะครับแล้วก็นึกตัวอย่างขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะบางคนเนี่ยเห็นโจทย์แบบนี้แล้วปวดหัวงงทิ้งไปเสียดายของเนอะถ้าเข้าใจแล้วมันง่ายเห็นไหม มาดูข้อ 17 มีจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดเขียนเส้นจำนวนเลย นะเขียนเส้นจำนวนเลยจำนวนเต็มมันมีกี่แบบฮะมันมีเต็มลบ เต็มศูนย์เต็มบวกใช่ไหม จาก0ก็จะมา1ไปทางซ้ายคือลบ1จาก1ก็ไปเป็น2ไปเป็น3ทางซ้ายก็มีลบ2ไปเรื่อยๆ เขาต้องการเต็มบวกก็คือฝั่งขวา ที่น้อยที่สุดก็เลข1ไง เห็นไหมเต็มบวกแต่น้อยสุด ถัดจาก1มามันจะเป็นเต็ม0แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเต็มบวกที่น้อยสุดคือเลข1ถามว่ามีไหมครับมี ถูกต้อง คือเลข1นั่นเอง พยายามนึกนะไอ้คำถามเหล่านี้เนี่ยลักษณะคำถามที่แบบมีไม่มีจริงเท็จอะไรเนี่ย มักจะไปเจอในพวก onet นะแต่ก่อนนะครับแต่ว่าถามว่า ในข้อสอบกลางภาคปลายภาคมีไหมก็น่าจะมีนะครับเขาก็น่าจะทดสอบเราพอสมควรนะก็ค่อยๆคิดใจเย็นๆน้องๆมีเวลามากพอที่จะคิดโจทย์ได้ทุกข้อ แต่อาจจะไม่มากพอที่จะคิดให้ถูกต้องทุกข้อ <laughs> เนอะ เอานะเอาเท่าที่ได้นะใจเย็นๆ18มีจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดจริงๆแล้วแผนผังอันเดียวกับข้อ17เลยเต็มลบเนี่ยมันก็จะมีลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 3ไปเรื่อยๆก่อนหน้านี้มันก็จะมีเลขที่น้อยกว่าลบ3มาเรื่อยๆแต่เขาอยากได้จำนวนเต็มลบที่มากที่สุด ยิ่งมากมันก็จะยิ่งเข้าใกล้ศูนย์ใช่ปะ เพราะฉะนั้นลบ2มากกว่าลบ3ลบ1มากกว่าลบ2เพราะฉะนั้นลบ1เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเข้าถึง0ลบ1เป็นเลขที่เป็นจำนวนเต็มลบแล้วเยอะกว่าลบตัวอื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่ามีไหม จำนวนเต็มลบที่มากที่สุด มีครับคือลบ1ลบ1เยอะสุดแล้ว ลบ1ลบ1เยอะกว่าลบ100ลบ1เยอะกว่าลบ900ลบ1เป็นจำนวนเต็มลบที่เยอะที่สุดแล้วครับ ข้อ19 จำนวนจริงทุกจำนวนเมื่อยกกำลังสองเราจะมีค่าเป็นบวกเสมอระวัง อ่านจบปุ๊บบอกเลยระวังเสมอนี่อันตรายมากไอ้เสมอเนี่ยมันจะมักจะมีอะไรมายกเว้นหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเคยโดนหลอกไหม พอบอกเสมอยกเว้นทุกทีจำนวนจริงเนี่ย แบ่งเป็นเต็มไม่เต็มจำนวนจริงเนี่ยมันมีเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวก พอเอามายกกำลังสองแล้วเป็นบวกเสมอจริงเหรอ ไม่จริง ไม่ต้องคิดเยอะครูก๊อบสรุปเลยไม่จริง นะครับเพราะอะไรเพราะ0ยกกำลังสอง เท่ากับ0เห็นไหม เป็นบวกปะ <laughs> 0เป็นบวกไหม ไม่เป็น นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันยกเว้น0มันมีจำนวนจริงตัวหนึ่งก็คือเลข0ที่เอามายกกำลังสอง แล้วมันไม่ได้เป็นบวกครับ เห็นไหมครูก็บอกแล้วข้อยกเว้นอะไรลูกเล่นต่างๆมันจะอยู่แถวแถว0นี่แหละ นะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อยกเว้นข้อควรระวังข้อนี้คิดดีๆ มาดูข้อ20กันข้อสุดท้ายของ EP นี้นะครับ ผลบวกของจำนวนอตรรกยะ2จำนวนที่ต่างกัน เป็นจำนวนอตรรกยะเสมอ โห บอกตามตรงข้อนี้อยากจะพูดรุนแรงนิดนึงข้อนี้โคตรหลอกเลยครับน้องๆมันหลอกนะฮะโจทย์ลักษณะนี้ฟังดีๆนะผลบวกของจำนวนอตรรกยะ2จำนวนที่ต่างกัน เขาบอกว่าจะเป็นจำนวนอตรรกยะเสมอ ประโยคตรงนี้มันหลอกให้น้องๆเนี่ยคิดถึงจำนวนที่หน้าตาไม่เหมือนกันเช่น รูท3บวกรูท2อย่างเงี้ยเห็นไหมผลบวก อย่างนี้มันก็ยังคงเป็นอตรรกยะนั่นแหละ นะฮะหรือ รูท5นะครับบวกรูท7อย่างนี้มันก็เป็นอตรรกยะนั่นแหละ แต่เดี๋ยวก่อนครับน้องๆ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าครูก๊อบให้จำนวนหนึ่งเนี่ยมันเป็นลบรูท2นะ บวกกับอีกจำนวนหนึ่งคือรูท2เกิดอะไรขึ้น ถามก่อนมันเป็นอตรรกยะที่หน้าตาแตกต่างกันปะ ต่าง นี่คือผลบวกของอตรรกยะที่ต่างกัน แล้วได้อะไรอ่ะ ได้ศูนย์อ้าวแล้วศูนย์มันเป็นอตรรกยะไหม ไม่เป็น ศูนย์เป็นตรรกยะ เห็นหรือยัง ข้อนี้เคยออกใน onet นะครับเมื่อในอดีตนะครับแล้วหลายคนก็ผิดพลาดเพราะว่านึกไม่ถึงว่าเขาจะเล่นแบบนี้อ๋อมันมีอาจจะเป็นตัว ลบพายแล้วก็บวกกับพายก็ได้ศูนย์เห็นไหมฮะอตรรกยะทั้งคู่เลย นะครับพอเอามาบวกกันปุ๊บกลายเป็นตรรกยะเฉย นะครับ จบปึ้งอย่างนี้เลยงงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกว่าผลบวกของอตรรกยะ2จำนวนที่ต่างกัน เป็นอตรรกยะเสมอไม่แน่ครับผิดได้ มันอาจจะออกมาเป็นตรรกยะคือเลขศูนย์ก็ได้ครับน้องๆเป็นไงบ้างครับ20ข้อนะฮะ20ข้อถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อสำรวจตัวเองนะครับถูกหลอกอะไรยังไงก็ จดจำสิ่งที่ถูกต้องนะฮะดูว่าโจทย์เขาหลอกอะไรยังไงบ้างเนาะฝึกเอาไว้นี่คือแผนผังระบบจำนวนให้น้องๆมีความแม่นยำหลังจากหัวข้อนี้ไปแล้วน้องๆควรจะต้องแม่นเรื่องแผนผังระบบจำนวนตรรกยะอตรรกยะจำนวนจริงจำนวนเต็มจำนวนไม่รู้แหละ ไปจำมานะครับจำให้ได้และในหัวข้อต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดถึงพวกสมบัติของการดำเนินการเกี่ยวกับจำนวนบ้างแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องรู้โอเคนะ จบ EP นี้น้องๆไปพักก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อใน EP หน้าครับ อันนี้จบแล้ว